ช่องถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 นัดที่ 2 ทุกคู่ จดไว้เลยวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ถ่ายทอดสด PPTV HD 36 ประเทศไทยเจ้าภาพตัดเชือกจีน ญี่ปุ่นชิงเจ้าแห่งเอเชีย พฤหัสบดีที่วันที่ 30 สิงหาคม 2566 รายงานความคืบหน้าการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ชิงชนะเลิศหาทีมที่เก่งที่สุดเป็นปีที่ 22 ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพอีกครั้งนับตั้งแต่ปี 2013 ณ ชาติชายฮอลล์โคราชสถานที่เดียวกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่น 7 เซียนคว้าแชมป์สมัยที่ 2 นัดแรกทีมชาติไทยผลงานเยี่ยมเอาชนะทีมชาติออสเตรเลีย 3-0 เซต และจะมีแข่งพบมองโกเลียในวันที่ 1 กันยายน 2566 โปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ประจำวันที่ 31 สิงหาคมทุกคู่ มองโกเลียพบออสเตรเลียเวลา 12 นาฬิกาสนามชาติชายฮอล ถ่ายทอดสดทาง คาซัคสถานพบฮ่องกงเวลา 12 นาฬิกา MCC ฮอนเดอะมอลล์โคราช ถ่ายทอดสดทาง อินเดียพบอิหร่านเวลา 15 นาฬิกา MCC ฮอนเดอะมอลล์โคราช ถ่ายทอดสดทาง ฟิลิปปินส์พบจีนเวลา 15 นาฬิกาสนามชาติชายฮอล ถ่ายทอดสดทาง เกาหลีใต้พบไต้หวันเวลา 18 นาฬิกาสนามชาติชายฮอล ถ่ายทอดสดทาง เวียดนามพบอุซเบกิสถานเวลา 18 นาฬิกา MCC ฮอนเดอะมอลล์โคราช ถ่ายทอดสดทาง